สิ่งที่น่าสนใจมากทั้งสำหรับนักศึกษาหาความรู้และนักศึกษาปฏิบัติ ก็คือสำนวนแบบที่บรรยายแนวการพิจารณาซึ่งถ้าจับสาระได้ก็จะเป็นประโยชน์ในการเจริญวิปัสสนาเป็นอย่างมาก ต่อไปนี้จะนำสำนวนแบบเหล่านั้นมาแสดงบางส่วนพอเป็นตัวอย่าง และขอให้ผู้ศึกษาจับสาระเอาเองโดยไม่พึงติดในภาษา ท่านกล่าวว่า แนวพิจารณาเหล่านี้ พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้หลายแบบ ตามความเหมาะสมกับอัธยาศัยของบุคคล ตัวอย่างสำนวนแบบที่บรรยายแนวการพิจารณาสังขารชุดที่หนึ่ง สำนวนสามัญ พิจารณาขันธ์ห้า ในอนิจจสูตรที่หนึ่ง ทุกขสูตรที่หนึ่งและอนัตตสูตรที่หนึ่งสังยุตตนิกายขันธวารวรรค มีพุทธพจน์ว่า ภิกษุทั้งหลาย รูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยง อริยสาวกผู้ได้เรียนรู้ เมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมนิพพิทาคือหายติดแม้ในรูป แม้ในเวทนาแม้ในสัญญาแม้ในสังขารทั้งหลาย แม้ในวิญญาณ เมื่อนิพพิทาคือหายติด ย่อมวิราคะ คือคลายออก เพราะคลายออก ย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้น ย่อมมีญาณว่าหลุดพ้นแล้ว ย่อมรู้ชัดว่าสิ้นเกิด จบมรรคาชีวิตประเสริฐคือจบพรหมจรรย์ เสร็จกรณีไม่มีกิจอื่นอีกเพื่อภาวะเช่นนี้ ภิกษุทั้งหลาย รูปเป็นทุกข์คือปัจจัยบีบคั้นได้เวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายและวิญญาณเป็นทุกข์คือปัจจัยบีบคั้นได้ เมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมหายติดแม้ในรูปแม้ในเวทนาแม้ในสัญญา แม้ในสังขารทั้งหลาย แม้ในวิญญาณ เมื่อหายติดย่อมคลายออก เพราะคลายออกย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นย่อมมีญาณว่าหลุดพ้นแล้ว ย่อมรู้ชัดว่าสิ้นเกิด จบมรรคาชีวิตประเสริฐคือจบพรหมจรรย์เสร็จกรณีไม่มีกิจอื่นอีกเพื่อภาวะเช่นนี้ ในการพิจารณาตามแนวของสำนวนนี้ คำว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา อาจยักเยื้องไปได้ต่างๆตามอัธยาศัย เช่นอาจเป็นว่ารูปเป็นมาร เวทนาร้อนเป็นไฟหมดแล้วรูปเป็นสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดามีความดับไปเป็นธรรมดาเป็นต้น คำว่านิพพิทา แปลอย่างสำนวนแบบว่าหน่าย วิราคะ แปลอย่างสำนวนแบบว่าคลายกำหนัด ส่วนท่อนที่ว่า ย่อมรู้ชัดว่าสิ้นเกิดจบมรรคาชีวิตประเสริฐคือจบพรหมจรรย์ เสร็จกรณีไม่มีกิจอื่นอีกเพื่อภาวะเช่นนี้ ก็แปลอย่างสำนวนแบบว่า ย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่มีอีก ในอนิจจสูตรที่สอง สังยุตตนิกายขันธวารวรรค มีพุทธพจน์ว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายวิญญาณไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์คือปัจจัยบีบคั้นได้ สิ่งใดมีปัจจัยบีบคั้นได้สิ่งนั้นเป็นอนัตตาคือไม่เป็นตน สิ่งใดไม่เป็นตนสิ่งนั้นอริยสาวกพึงเห็นด้วยสัมมาปัญญาตามเป็นจริงว่า ไม่ใช่นั่นของเราไม่ใช่เราเป็นนั่น ไม่ใช่นั่นเป็นตัวตนของเรา เมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมหายติดแม้ในรูป แม้ในเวทนาแม้ในสัญญาแม้ในสังขารทั้งหลายแม้ในวิญญาณ เมื่อหายติดย่อมคลายออก เพราะคลายออกย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นย่อมมีญาณว่าหลุดพ้นแล้ว ย่อมรู้ชัดว่าสิ้นเกิด จบมรรคาชีวิตประเสริฐคือจบพรหมจรรย์เสร็จกรณีไม่มีกิจอื่นอีกเพื่อภาวะเช่นนี้ คำว่าไม่ใช่นั่นของเรา ไม่ใช่เราเป็นนั่น ไม่ใช่นั่นเป็นตัวตนของเรา แปลตามแบบว่า นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ในปัญจวัคคียสูตรสังยุตตนิกายขันธวารวรรค พระพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุปัญจวัคคีย์ว่า ภิกษุทั้งหลาย รูปไม่เป็นตน เวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายและวิญญาณไม่เป็นตน หากว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายและวิญญาณนี้จักได้เป็นตนแล้วไซ รูปเวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายและวิญญาณก็ต้องไม่เป็นไปเพื่อความข้องขัด ไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ และก็พึงได้ตามความประสงค์ในรูปเวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายและวิญญาณ ว่าขอรูปเวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายและวิญญาณของเราจงเป็นอย่างนี้ ขอรูปเวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายและวิญญาณของเรา จงอย่าได้เป็นอย่างนี้ แต่เพราะรูปเวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายและวิญญาณไม่เป็นอัตตา ฉะนั้นรูปเวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายและวิญญาณจึงเป็นไปเพื่อความข้องขัด และบุคคลก็ไม่ได้ตามความประสงค์ในรูปเวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายและวิญญาณ ว่าขอรูปเวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายและวิญญาณของเราจงเป็นอย่างนี้ ขอรูปเวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายและวิญญาณของเราอย่าได้เป็นอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอเข้าใจอย่างไร รูปเวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายและวิญญาณ เที่ยงหรือไม่เที่ยง ภิกษุปัญจวัคคีย์เหล่านั้นกราบทูลว่า ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ตรัสถามว่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเป็นภาวะบีบคั้นหรือเป็นภาวะคล่องสบาย ภิกษุปัญจวัคคีย์เหล่านั้นกราบทูลว่าเป็นภาวะบีบคั้นพระเจ้าข้า ตรัสถามว่า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงถูกปัจจัยบีบคั้น มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะมองเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นตัวตนของเรา ภิกษุปัญจวัคคีย์เหล่านั้นกราบทูลว่า ไม่ควรพระเจ้าข้า จึงตรัสต่อไปว่า เพราะฉะนั้นแล ภิกษุทั้งหลาย รูปเวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายและวิญญาณอย่างหนึ่งอย่างใด ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน รูปเวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายและวิญญาณทั้งปวงนั้น พึงเห็นด้วยสัมมาปัญญาตามเป็นจริงว่า ไม่ใช่นั่นของเรา ไม่ใช่เราเป็นนั่น ไม่ใช่นั่นเป็นตัวตนของเรา เมื่อมองเห็นอย่างนี้ย่อมหายติดแม้ในรูปแม้ในเวทนาแม้ในสัญญาแม้ในสังขารทั้งหลายแม้ในวิญญาณ เมื่อหายติดย่อมคลายออก เพราะคลายออกย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นย่อมมีญาณว่าหลุดพ้นแล้ว ย่อมรู้ชัดว่าสิ้นเกิดจบมรรคาชีวิตประเสริฐ คือจบพรหมจรรย์เสร็จกรณีไม่มีกิจอื่นอีกเพื่อภาวะเช่นนี้ ในเพนปีนดสูตรสังยุตตนิกายขันธวารวรรค มีพุทธพจน์ว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างหนึ่งอย่างใด ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ทั้งไกลทั้งใกล้ ภิกษุย่อมมองดูรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้น ย่อมพินิจย่อมตรองดูโดยแยบคาย เมื่อเธอมองดูพินิจตรองดูโดยแยบคาย ย่อมปรากฏแต่สิ่งที่ว่างเปล่าหาแก่นสารมิได้เลย แก่นสารในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจะพึงมีได้อย่างไร เมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมหายติดแม้ในรูปแม้ในเวทนาแม้ในสัญญาแม้ในสังขารทั้งหลายแม้ในวิญญาณ เมื่อหายติดย่อมคลายออก เพราะคลายออกย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นย่อมมีญาณว่าหลุดพ้นแล้ว ย่อมรู้ชัดว่าสิ้นเกิด จบมรรคาชีวิตประเสริฐคือจบพรหมจรรย์ เสร็จกรณีไม่มีกิจอื่นอีกเพื่อภาวะเช่นนี้ ในนันทิกยสูตรที่หนึ่ง สังยุตตนิกายขันธวารวรรค มีพุทธพจน์ว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุมองเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ไม่เที่ยงนั่นแหละ ว่าไม่เที่ยง ความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อมองเห็นถูกต้องย่อมหายติด เพราะสิ้นนันทิก็สิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะก็สิ้นนันทิ เพราะสิ้นนันทิและราคะจิตก็หลุดพ้น เรียกว่าหลุดพ้นด้วยดี ในนันทิกยสูตรที่สองสังยุตตนิกายขันธวารวรรค มีพุทธพจน์ว่า ภิกษุทั้งหลาย จงพิจารณาโดยแยบคายซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ จงเห็นคล้อยตามที่เป็นจริงซึ่งอนิจจตาแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เมื่อพิจารณาโดยแยบคาย เมื่อเห็นคล้อยตามที่เป็นจริง ย่อมหายติดในรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เพราะสิ้นนันทิก็สิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะก็สิ้นนันทิ เพราะสิ้นนันทิและราคะจิตก็หลุดพ้น เรียกว่า หลุดพ้นด้วยดี